สวัสดีครับ ในอดีตถึงปัจจุบันนั้น ทางช่อง7หรือช่อง 7HD ก็เคยได้สร้างดารานักแสดงให้มีชื่อเสียงมาแล้วหลายคนเลยนะครับ พระเอกนางเอกที่โด่งดังมากๆในตอนนี้ ก็ได้แจ้งเกิดกันที่ช่อง7นี้ก็หลายคนเลยนะครับ แต่เมื่อสัญญาหมดลง บางคนก็เลือกที่จะต่อสัญญาเป็นนักแสดงของทางช่องดังเดิม แต่ก็จะมีบางคนนะครับที่เลือกจะไม่ต่อสัญญา เพราะว่าอยากจะออกไปหาประสบการณ์นอกบ้านหลังนี้ดูบ้าง ซึ่งก็จะมีพระเอกอยู่หลายคนเลยนะครับ ที่แฟนๆต่างพากันเสียดายว่า พวกเขาเหล่านั้นไม่ควรหมดสัญญาไปจากทางช่อง7เลย และทั้งหมดนี้ก็คือ 6 พระเอกรุ่นใหญ่ที่หมดสัญญาจากทางช่องไปอย่างน่าเสียดายครับ อันดับที่ 6 อ๋อม อัครพันธ์ พี่อ๋อมนั้นได้เริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการถ่ายงานโฆษณานะครับ ซึ่งเขาก็ได้มีผลงานเรื่องแรกกับทางช่อง 3 นะ ในฐานะนักแสดงรับเชิญ หลังจากนั้นตัวของพี่อ๋อมก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับทางช่อง 3 อีกประมาณ 2-3 เรื่อง แต่ในช่วงนั้นพี่อ๋อมก็ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากนักนะครับ จนได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทางช่อง 7 ในละครเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์ในบทของวายุ ซึ่งเรื่องนี้ทำให้พี่อ๋องโด่งดังและมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นผลงานแจ้งเกิดของพี่อ๋อมเลยก็ว่าได้ ในช่วงแรกที่พี่อ๋อมเล่นละครให้กับทางช่อง7นั้น พี่เขาจะสังกัดอยู่กับทางค่ายโพลิพัทนะครับ จนในปี 57 พี่อ๋อมก็ได้มาเป็นนักแสดงกับทางช่อง7แบบเต็มตัว หลังจากที่พี่อ๋อมมาเป็นนักแสดงให้กับทางช่อง7แบบเต็มตัวนั้น พี่เขาก็ได้เป็นพระเอกอีกหลายสิบเรื่องเลยนะครับ จนสามารถก้าวขึ้นมาเป็นพระเอกแถวหน้าได้สำเร็จ ซึ่งผลงานเรื่องสุดท้ายของพี่อ๋อมกับทางช่อง7นั่นก็คือเรื่องสัจจะในชุมโจร และเมื่อสัญญาหมดลง พี่อ๋อมแกก็เลือกที่จะมาเป็นนักแสดงอิสระแทนนะครับ ก็คงเพื่อหวังจะหาประสบการณ์ใหม่ๆในการทำงานนะครับ แต่ในฐานะแฟนคลับของพี่อ๋อมนั้น ผมก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะครับ เพราะยังมีละครที่พี่อ๋อมเล่นไว้บางเรื่องนะครับ ที่มันควรมีภาคต่อ แต่พอพี่อ๋อมเป็นนักแสดงอิสระแล้ว มันก็เป็นเรื่องยากนะครับ ที่พี่อ๋อมจะกลับมาเล่นละครเหล่านั้นภาคต่อได้ ซึ่งตอนนี้พี่อ๋อมเองแกก็คงยังพักรักษาตัวอยู่นะครับ เพราะแกป่วยอยู่เนาะ ยังไงในฐานะแฟนคลับของพี่เขา ผมก็ขอให้พี่เขาร่างกายแข็งแรงขึ้นเร็วๆนะครับ อันดับที่ 5 น้ำระพีพัฒน์ พี่น้ำคืออดีตพระเอกเบอร์ใหญ่ของช่อง7เลยนะครับ ซึ่งพี่น้ำอยู่กับทางช่องมาอย่างยาวนานกว่า 20 ปีเลยนะ จนกลายเป็นภาพจำติดตาของแฟนๆไปแล้ว ซึ่งในปีนี้พี่น้ำก็ได้ประกาศว่าตนเองนั้นได้กลายเป็นนักแสดงอิสระแล้วนะครับ ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆหลายคนรวมถึงตัวผมเนี่ยตกใจเป็นอย่างมากเลยนะ เพราะไม่คิดว่าจะได้เห็นวันที่พี่น้ำออกจากช่อง7 โดยพี่น้ำก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ประมาณว่า ณ ตอนนี้ตัวผมเองก็เริ่มเข้าใกล้ช่วงสุดท้ายของอาชีพแล้ว แล้วก็รู้สึกอิ่มตัวกับทางช่องมากแล้ว ก็เลยอยากออกมาหาประสบการณ์ใหม่ๆให้ชีวิตบ้าง แต่ถ้ามีโอกาสผมก็จะกลับมาเยี่ยมบ้านหลังนี้อย่างแน่นอนครับ พี่น้ำแกก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ประมาณนี้นะครับ แต่ในมุมของแฟนๆพี่น้ำและแฟนของช่อง7 บางส่วนก็คงรู้สึกเสียดายไม่น้อยนะครับ ที่พี่น้ำของพวกเราจะไม่ได้อยู่กับทางช่อง7อีกแล้ว อันดับที่ 4 พอส ศรัณย์ ก่อนหน้าที่พอสจะเข้าวงการ เขาก็เคยเป็นนักดนตรีตามร้านอาหารในจังหวัดจันทบุรีนะครับ จนได้มีโอกาสมาถ่ายแบบลงนิตยสาร และก็ได้แสดงภาพยนตร์อยู่บ้างนะครับ แต่ในช่วงนั้นก็ยังไม่ค่อยมีชื่อเสียงมากนักนะ จนได้มีโอกาสมาเป็นนักแสดงกับทางช่อง7 มีผลงานเรื่องแรกก็คือเรื่องมนต์รักแม่น้ำมูล ในปีต่อมาพอสก็ได้มีโอกาสขึ้นเป็นพระเอกละครหลังข่าวเรื่องแรกก็คือเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพด เรื่องนี้ทำให้ตัวของพอสนั้นมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ และหลังจากนั้นพอสก็ได้เป็นพระเอกอีกหลายเรื่องเลยนะครับ จนสามารถยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นนักแสดงแถวหน้าได้สำเร็จ พอสนั้นจัดว่าเป็นพระเอกมากฝีมือที่เล่นได้ทุกบทบาทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบทบู๊ ดราม่า คอมเมดี้ แถมยังมีฝีมือการร้องเพลงที่ดีอีกด้วย บอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดพอสยังอยู่กับทางช่อง7ต่อ มีสิทธิ์ไม่น้อยเลยนะครับ ที่เขาจะได้ขึ้นเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งคนต่อไป ต้องบอกว่าน่าเสียดายแทนทางช่อง7จริงๆนะครับ ที่ต้องเสียนักแสดงมากฝีมือแบบนี้ไป อันดับที่ 3 ซีศิวัฒน์ พี่ซีนั้นเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายงานโฆษณาตอนเรียนอยู่มหาลัยปี 3 นะครับ หลังจากนั้นไม่นานพี่ซีก็ได้รับโอกาสจากคุณศรัณยูให้เล่นละครเรื่องสุภาพบุรุษลูกผู้ชาย ในบทของเพื่อนพระเอก หลังจากนั้นในปีเดียวกันพี่ซีก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับทางช่อง7นะครับ ผลงานที่สร้างชื่อให้กับตัวเขาเป็นอย่างมากก็คือเรื่องเบญจาคีตาฟาร์มรักในบทของสายฟ้า พูดได้เลยว่าเรื่องนี้คือผลงานแจ้งเกิดของพี่ซีเลยนะครับ ซึ่งหลังจากละครเรื่องนี้พี่ซีก็มีผลงานกับทางช่องอีกหลายเรื่องเลยนะครับ ก็เป็นพระรองบ้างพระเอกบ้างนะ ในปี 2551 พี่ซีได้มีโอกาสเล่นละครเรื่องคมแฝกในบทบาทของเพิงกัมปนาท ซึ่งบทนี้ทำให้พี่ซีดังเป็นพลุแตกเลยนะครับ หลังจากละครเรื่องนี้พี่ซีก็ถูกยกให้เป็นพระเอกนักบู๊เบอร์ต้นๆของช่องเลยนะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าละครบู๊เรื่องไหนที่พี่ซีเล่น ก็รับประกันความมันได้อย่างแน่นอนเลยครับ ซึ่งณตอนนี้พี่ซีก็หมดสัญญากับทางช่อง7ไปตั้งแต่ปี 2561 แล้วนะครับ พี่ซีนั้นมีผลงานเรื่องสุดท้ายกับทางช่องคือเรื่องเล็บคุด แฟนๆละครบู๊หลายคนก็ต่างพากันเสียดายนะครับที่พี่ซีไม่ต่อสัญญากับทางช่อง เพราะพี่ซีนั้นจัดว่าเป็นพระเอกที่เล่นละครบู๊ได้สนุกระดับต้นๆเลยล่ะครับ อันดับที่ 2 ป๋อณัฐวุฒิ พี่ป๋อคืออดีตพระเอกเบอร์หนึ่งของทางช่อง7เลยนะครับ พี่ป๋อนั้นมีผลงานละครเรื่องแรกก็คือเรื่องเก็บแผ่นดินในบทบาทของชลชาติ ถึงจะเป็นละครเรื่องแรก แต่ด้วยฝีมือการแสดงของพี่ป๋อ ก็ทำให้ตัวเขาได้รับรางวัล สาขานักแสดงดาวรุ่งยอดเยี่ยมด้วยนะครับ ในปีเดียวกันพี่ป๋อก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของทางช่อง7 หลังจากนั้นพี่ป๋อก็ได้เป็นพระเอกอีกหลายสิบเรื่องเลยนะครับ และยังได้เป็นพิธีกรรายการจันทร์พันดาวอีกด้วย ในช่วงนั้นพูดได้เลยนะครับว่าพี่ป๋อนี่แหละคือพระเอกเบอร์หนึ่งของยุค แต่ในปี 53 นั้นพี่ป๋อก็เลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับทางช่องนะครับ และก็ได้ไปเซ็นสัญญากับทางช่อง 3 แทน เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากเลยนะครับ ที่พระเอกเบอร์หนึ่งของช่องย้ายไปอยู่กับช่องของคู่แข่ง และนี่ก็น่าจะเป็นอีกสาเหตุนะครับ ที่ทำให้คมแฝกไม่สามารถสร้างภาคที่ 3 ได้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับแฟนๆอย่างพวกเราเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ อันดับที่ 1 เคลลี่ธนภัทร ก่อนที่หลายคนจะรู้จักพี่เคลลี่ในฐานะพระเอกนักบู๊ พี่เคลลี่เขาอยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้วนะครับ ในช่วงแรกของอาชีพนั้น พี่เคลลี่จะเป็นนักแสดงของสังกัด ทีวีทันเดอร์ จนในปี 49 พี่เคลลี่ก็ได้มาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของทางช่อง 7 มีผลงานในฐานะนักแสดงของทางช่องชิ้นแรกก็คือซิทคอมเรื่องหมู่7 7สลตี แต่ผมเชื่อว่าหลายคนที่เป็นแฟนละครบู๊ก็ต้องรู้จักพี่เคลลี่ผ่านบทของแสนราชสีห์จากเรื่องคมแฝกอย่างแน่นอน หลังจากละครเรื่องนี้แล้วพี่เคลลี่ก็ได้กลายเป็นพระเอกแถวหน้าของช่องทันทีเลยนะครับ ซึ่งบทที่เป็นตำนานที่สุดของพี่เคลลี่นั่นก็คือบทของเสือหาญจากละครเรื่องเสือสั่งฟ้า ซึ่งบทของเสือหาญนั้นก็เป็นภาพจำไปแล้วนะครับว่าต้องเป็นพี่เคลลี่เท่านั้น ถึงแม้ว่าเสือสั่งฟ้าจะมีเวอร์ชันรีเมคออกมา แต่ก็คงไม่มีใครลืมเสือหาญเวอร์ชั่นของพี่เคลลี่อย่างแน่นอน ถึงตอนนี้พี่เคลลี่จะหมดสัญญากับทางช่องแล้วนะครับ แต่ในฐานะแฟนๆละครของช่อง7และแฟนของพี่เคลลี่ ถ้าเกิดในอนาคตมีโอกาส พวกเขาก็คงอยากจะเห็นพี่เคลลี่กลับมาเล่นละครกับทางช่อง7อีกนะครับ แต่ก็คงไม่ต้องมาบู๊หนักๆแบบเมื่อก่อนแล้วเนาะ เพราะตอนนี้พี่แกก็อายุเยอะมากแล้ว และทั้งหมดนี้ก็คือพระเอกนักบู๊เบอร์ใหญ่ที่หมดสัญญาจากทางช่อง7ไปอย่างน่าเสียดายครับ ผมหวังว่าในอนาคตพี่เหล่านี้เขาก็คงกลับมาเล่นละครกับทางช่อง7ให้พวกเราหายคิดถึงบ้างนะครับ และทุกคนล่ะครับ อยากให้พระเอกคนไหนที่หมดสัญญาไปกลับมาเล่นละครกับทางช่อง7บ้าง คิดเห็นกันยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมกันด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ